อาชีวศึกษาร่วมมือสำนักงานเลขาธิการองค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดประชุมผู้นำเยาวชนอาชีวศึกษาอาเซียนครั้งที่ 1 เน้นส่งเสริมการมีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตลอดจนสร้างมาตรฐานเด็กอาชีวศึกษาของประเทศสมาชิกเป็นหนึ่งเดียว การรวมเป็นหนึ่งเดียวของประชาคมอาเซียนนั้น สิ่งสำคัญคือเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกัน โดยเฉพาะในมิติการศึกษาถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ทุกประเทศต่างให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ โดยเฉพาะในระดับอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นสถาบันหลักที่ผลิตบุคลากรคุณภาพเข้าสู่ตลาดแรงงานของภูมิภาค
Now Southeast Asia become one region, and then we prepare our young generation go to another country and work in another country in the future. We did already, so we call C digital class. That means we learn Thai language from the resource person in Thailand and Indonesian language from the Indonesian student. So we call C digital class through online meeting, online discussion, and we try to increase the number of the digital class, invite Malaysia, Vietnam, and Cambodia work together.
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เห็นภาพชัดเจนว่าเราได้นำเด็กจากหลาย ๆ ประเทศมาด้วยกัน ก็คงประเทศในอาเซียนและก็อีก 3 ประเทศรวมอย่างเช่นจีนเข้ามา เราดูเด็กกระจายออกไปในทุกแขนงที่เขามีความสามารถทางด้านอาชีวศึกษา แล้วก็จัดกลุ่มขึ้นมา 38 กลุ่ม แต่ละกลุ่มแต่ละคนก็จะมีหลายประเทศด้วยกันนะคละเคล้ากันอยู่ แล้วก็คละความสามารถ แล้วก็ให้สร้างสรรค์โปรเจกต์ต่าง ๆ ซึ่งคราวนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ แม้ว่าบางอย่างอาจจะยังไม่สามารถนำไปใช้ให้เป็นสิ่งที่ทำงานได้จริง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเด็กๆ เหล่านี้ครูเหล่านี้จะมีnetwork ระดับภูมิภาค ระดับ Southeast Asia นะครับแล้วก็รวมถึง 3 บวกด้วยก็คือประเทศจีน ประเทศเกาหลีนะฮะแล้วก็อะไรนะญี่ปุ่นนะครับ
ในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการรวมตัวของผู้บริหารสูงสุดของอาชีวศึกษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 11 ประเทศ แล้วต่อจากนั้นเราก็ตกลงร่วมกันว่าเราจะร่วมกันพัฒนาการอาชีวศึกษาด้วยกัน จะร่วมกันพัฒนากำลังคนด้วยกัน หัวใจหลักของอาชีวศึกษาเนี่ยอยู่ที่เด็กอาชีวะ ก็เลยมีข้อเสนอว่าเราน่าจะมีการสร้างเครือข่ายของเด็กอาชีวศึกษาขึ้นมา ก็เป็นที่มาของการประชุมครั้งนี้นะครับ เรามีนักศึกษาอาชีวะมาจาก 8 ประเทศ รวมแล้วประมาณ 400 กว่าคนนะครับ ซึ่งก็มีจากหลากหลายประเทศมาก วัตถุประสงค์หลักจริงๆของเราเลยเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะสร้างเครือข่ายให้เกิดเครือข่ายเด็กอาชีวศึกษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นมา
ผู้สูงอายุเนี่ยเวลาเดินเนี่ยครับเราก็ต้องมีเครื่องช่วยพยุง เช่น ไม้ช่วยเดินหรือไม่ก็ไม้เท้านะครับ ผมก็ได้มีแนวคิดที่จะสร้างไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยครับปกติมันเป็นไม้เท้าสแตนเลสธรรมดา แต่ผมจะทำให้มันไม่เป็นปกติครับ ก็คือมันจะมีการเซ็นเซอร์สามารถวัดพื้นผิวเรียบของพื้นได้ครับ ผมคิดว่าใช้งานได้จริงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าเป็นนวัตกรรมที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่ อาจจะต้องมีการพัฒนา เพื่อให้สมบูรณ์ไปในอนาคตนะครับ เพราะว่าอันนี้คือแนวคิดต้นแบบเฉยๆครับ
โดยหนึ่งในความท้าทายหลังจากนี้ นอกจากการต่อยอดนวัตกรรมสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรม เพื่อสร้างผู้ประกอบการใหม่ คือการติดต่อสื่อสารระหว่างสมาชิก ซึ่งน้องๆต่างมองว่าด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัยจะสามารถช่วยให้พวกเขาติดต่อกันได้ แม้จะอยู่คนละประเทศก็ตาม
I can communicate with them through Facebook, through email. And then some more technologies nowadays is getting updated. So I'm very sure it can help us. I get a lot like from new knowledge, new culture. I really like suggest you guys to join this program, even though if you're far, because if you're here, you will get new things from knowledge and then like everything, just everything. Yeah, you will get new people, you get to learn new culture. So yeah, you should try to join the next time.
วัฒนธรรมเป็นเรื่องสำคัญของอาเซียนหรือของ MOU ร่วมกลุ่มกัน วัฒนธรรมมาอันดับหนึ่งเลย ถึงแม้เราจะมีความรู้ถ้าเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ เราก็ออกไปทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำงาน ที่จะเปิดระหว่างประเทศอาเซียนด้วยกัน